สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อมาสำรวจความหมายอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกันค่ะ หรือที่ในโหราศาสตร์พระเวทเราจะเรียกว่าคุรุหรือพฤหัสบดีนี่แหละค่ะ ซึ่งเอ่อถือว่าเป็นดาวที่สำคัญมากๆดวงหนึ่งเลย
ครับผมสำคัญมากจริง
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากตำนานเทพปกรณัมอินเดียโบราณเลย แล้วก็ผสานกับหลักโหราศาสตร์พระเวทโดยตรง
ๆ ครับ เป็นหลักการที่สืบทอดกันมา
ใช่ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจพลังงานอันหลากหลายของดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่แสดงออกผ่านราศีสำคัญสำคัญสามราศีเลย ก็คือราศีธนู ราศีมีน แล้วก็ราศีกุม เราจะพยายามเล่าให้แบบเข้าใจง่าย ๆ เห็นภาพตามได้ชัดๆ เหมือนเรามานั่งคุยกันสบายๆนี่แหละค่ะ
ดีเลยครับให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ตำนานเล่าว่าเทพพฤหัสบดีหรือท่านคุรุเนี่ย ท่านประทับอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ อืม เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เปี่ยมด้วยปัญญามากๆเลยค่ะ
ครับ ภาพนั้นสื่อความหมายได้เยอะเลย
เรื่องราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยในการทำความเข้าใจพลังงานของท่านคุรุ เรื่องมันเริ่มแบบนี้ค่ะ ตำนานเล่าว่าเทพพฤหัสซึ่งท่านเป็นคุรุ เป็นอาจารย์ของเหล่าทวยเทพนะคะ ท่านเนี่ยเอ่อเป็นที่รู้จักในเรื่องปัญญาที่ล้ำลึก แล้วก็ความเมตตากรุณา ทีนี้ขณะที่ท่านกำลังทำสมาธิอยู่ ก็มีดวงจิตที่แตกต่างกัน สาม ดวง ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าท่าน แต่ละดวงก็มีลักษณะเฉพาะตัวไปเลยนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของพลังงานราศีธนู ราศีมีน แล้วก็ราศีกุมนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ เรื่องราวทำนองนี้จริง ๆ แล้วมีความสำคัญมากในเชิงโหราศาสตร์นะครับ คือมันไม่ใช่แค่นิทานสนุกๆ เท่านั้น แต่มันคือการกลั่นเอาเอ่อสัจธรรม หรือที่เรียกว่าต้นแบบ archetypes เนี่ยครับ ทางจิตวิญญาณ ทางจิตวิทยา มาอยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่ายขึ้นทำให้เราเห็นภาพรวมว่าพลังงานพื้นฐานเหล่านี้มันทำงานยังไง ทั้งในจักรวาลแล้วก็ในตัวเราด้วยครับ
อ๋อ น่าสนใจจังค่ะ คือเป็นเหมือนกุญแจไขความเข้าใจเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
งั้นเรามาดูศิษย์คนแรกกันเลยค่ะ ราศีธนู ดานู ตำนานเล่าว่าเป็นบุรุษครึ่งม้า ถือคันธนู ธาตุไฟหรืออัคนี เป็นตัวแทนของการแสวงหาสัจธรรม ความจริง ความถูกต้องหรือธรรมะนะคะ ผ่านการกระทำ การเดินทาง การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงๆเลย
ครับ เน้นการลงมือทำการผจญภัย
ใช่ค่ะ ท่านคุรุเห็นความมุ่งมั่นตรงนี้ก็เลยประสาทพรให้ แต่ก็แฝงคำเตือนไว้ด้วยนะคะ ท่านบอกว่าไฟเนี่ยให้แสงสว่างให้ความอบอุ่นได้ก็จริง แต่ถ้ามันแรงไปมันก็แผดเผาได้เหมือนกัน ความรู้ศรัทธาที่มันขยายออกไปมากๆเนี่ยควรจะมาพร้อมกับความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่ความยึดมั่นถือมั่นหรือทะนงตนจนเกินไป
อืม อันนี้สำคัญมากครับ พรกับคำเตือนมันไปด้วยกันเลย
ค่ะ นี่คือภาพของนักปราชญ์นักเดินทางผู้แสวงหาความหมายของชีวิตเลยนะคะ
จะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกัน ไฟคือพลังขับเคลื่อนที่ดี แต่ก็ต้องควบคุมให้เหมาะสม ไม่อย่างนั้นอาจจะกลายเป็นความสุดโต่งทางความคิดได้ง่าย ๆ หรือที่เราเรียกว่า dogmatism อะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ ต่อมาเป็นศิษย์คนที่สอง ราศีมีน ตำนานบรรยายว่าเป็นสตรีผู้อ่อนโยนนะคะ อยู่ในอาภรณ์สีฟ้าคราม เงินเงินหน่อย มีปลาสองตัวแหวกว่ายอยู่รอบๆตัว เป็นธาตุน้ำหรือชาละ ท่านนี้เป็นตัวแทนของการเข้าถึงสัจธรรมจากภายในใจ ผ่านความเมตตา การอุทิศตน การเสียสละ แล้วก็เอ่อการหยั่งรู้ความรู้สึกของคนอื่น
เป็นพลังงานที่นุ่มนวลกว่าธนูมากนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านครูก็ให้พรในเรื่องของความเมตตา การเยียวยานะคะ แต่ก็เตือนเหมือนกันว่า น้ำเนี่ยมันหล่อเลี้ยงชีวิตก็จริง แต่ก็ทำให้จมได้เหมือนกัน ความเมตตาที่มันแบบไร้ขอบเขตมากๆนะคะ มันดีแต่ก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริง ความเข้าใจที่ถูกต้องด้วย ไม่ใช่การหลีกหนีความจริงไปเลย หรือว่าปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป
ครับ ประเด็นเรื่องน้ำนี่น่าสนใจ มันสะท้อนความท้าทายของราศีมีนเลย คือการรักษาสมดุลระหว่างความเห็นอกเห็นใจที่อาจจะท่วมท้น กับการมองความเป็นจริงให้ชัดเจน ไม่หลงไปกับอารมณ์หรือจินตนาการจนเกินขอบเขตไป
ค่ะ นี่คือภาพของผู้เยียวยา นักฝัน หรือผู้มีสัมผัสพิเศษนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็คนสุดท้ายค่ะ ราศีกุมค่ะ ตำนานบอกว่าเป็นผู้ถือคนโทหรือภาชนะที่บรรจุแสงดาวไว้ เป็นธาตุลม หรือวายุ ราศีนี้เนี่ยแม้จะมีดาวเสาร์หรือชานิเป็นเจ้าเรือนหลัก แต่ก็ได้รับอิทธิพลแล้วก็พรจากดาวพฤหัสบดีไปด้วยนะคะ
ครับ เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจ
ค่ะ เป็นตัวแทนของการใช้ปัญญาเพื่อรับใช้สังคมส่วนรวม เพื่อนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมา เพื่อการปฏิรูปไม่ใช่เพื่อตัวเองนะคะ แต่เพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากเลย
ครับ เน้นส่วนรวมเป็นหลัก
ท่านคุรุก็ให้พรในเรื่องของวิสัยทัศน์เพื่อส่วนรวม แต่ก็เตือนอีกเช่นกันค่ะว่า ลมเนี่ยมันเครื่องไหวอิสระก็จริง แต่ก็อาจจะกลายเป็นพายุได้เหมือนกัน เหตุผล อุดมการณ์ต่างๆ ต้องนำทางด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ แล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วย ความก้าวหน้าก็ต้องไม่ไปทำลายรากฐานเดิมจนหมดสิ้นไป
อืม อันนี้เป็นจุดที่ต้องสร้างสมดุลเลยนะครับ
ค่ะ นี่คือภาพของนักปฏิรูป นักวิทยาศาสตร์ นักมนุษยธรรม ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ
การผสมผสานระหว่างดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ในราศีกุมนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดความพิเศษจริง ๆ คือการนำเอาอุดมคติอันสูงส่งของพฤหัสบดี มาทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ภายใต้ข้อจำกัดของโลกความเป็นจริงที่ดาวเสาร์ดูแลอยู่ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างวิสัยทัศน์กับการลงมือทำจริง หรือภาคปฏิบัตินั่นเองครับ
โอ้โห พอฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้ว มันเหมือนการปูพื้นฐานให้เราเข้าใจพลังงาน สาม รูปแบบหลักๆ ของดาวพฤหัสบดีเลยนะคะ คือการแสวงหาความรู้แบบธนู การอุทิศตน ความเมตตาแบบมีน แล้วก็การรับใช้สังคมของกุม
ครับ ชัดเจนเลย
ทีนี้ถ้าเราจะมามองในมุมโหราศาสตร์โดยตรงเลยล่ะคะ ดาวพฤหัสหรือท่านคุรุเนี่ยมีบทบาทหลักๆ ยังไงบ้างคะในทางโหราศาสตร์
ในทางโหราศาสตร์พระเวทนะครับ ดาวพฤหัสหรือคุรุเนี่ย ท่านถือเป็นตัวแทนหลักของปัญญาญาณหรือญาณจีนานา ซึ่งเอ่อจะต่างจากสติปัญญาหรือพุทธิที่เป็นของดาวพุธนะครับ
อ๋อ ต่างกันยังไงเหรอคะ ปัญญาญาณกับสติปัญญา
คืออย่างนี้ครับ สติปัญญาของดาวพุธเนี่ยมันคือความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ รวบรวมข้อมูล การสื่อสารต่างๆ เหมือนสมองส่วนที่ใช้ประมวลผลข้อมูลนะครับ แต่ปัญญาญาณของดาวพฤหัสบดี คือความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง การมองเห็นภาพรวมทั้งหมด การสังเคราะห์เชื่อมโยง การมีศรัทธา ความเชื่อมั่นในคุณงามความดีในธรรมะ มันเหมือนเป็นปัญญาที่เกิดจากความเข้าใจในสัจธรรม ไม่ใช่แค่ตัวข้อมูลดิบๆครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ลึกซึ้งกว่า
ใช่ครับ ดังนั้นดาวพฤหัสบดีจึงเกี่ยวข้องกับการขยายตัวทั้งในแง่ของโอกาส ความรู้ จิตสำนึก คุณธรรม แล้วก็โชคลาภด้วยครับ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกที่ราศีแรกกันเลย ดาวพฤหัสบดีในราศีธนู ราศีนี้เป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีเอง แล้วยังเป็นธาตุไฟอีก พลังงานน่าจะแสดงออกมาชัดเจนมากๆเลยสิคะ
โอ้ ชัดเจนมากครับ เป็นตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดีมีพลังมาก แสดงออกถึงศรัทธาที่แรงกล้า ความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ ความต้องการที่จะแสวงหาความจริงขั้นสูงสุด คนกลุ่มนี้จะชอบการเรียนรู้ การสอน การเดินทางไกลๆ การผจญภัยเพื่อเปิดโลกทัศน์ สนใจเรื่องปรัชญา ศาสนา กฎหมาย จริยธรรม แล้วก็มักจะมองโลกในแง่ดี มีความเป็นผู้นำทางความคิดและศีลธรรมสูง เหมือนนักธนูในตำนานเลยครับ ที่เล็งศรไปยังเป้าหมายอันสูงส่ง
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ เหมือนเป็นคนที่มองหาความหมายในชีวิตอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วมีด้านที่ต้องระวังไหมคะสำหรับพลังงานที่เข้มข้นขนาดนี้
มีครับแน่นอน ด้วยเป็นธาตุไฟแล้วก็เป็นบ้านตัวเองด้วย บางครั้งพลังงานที่มันมากเกินไป อาจจะทำให้กลายเป็นคนเอ่อยึดมั่นในความคิดตัวเองมากไปหน่อย เชื่อมั่นในความเห็นตัวเองจนอาจจะไม่ค่อยฟังใคร หรือบางทีก็มองโลกในแง่ดีเกินจริงไปนิด จนมองข้ามรายละเอียดหรือปัญหาเล็กๆ น้อยๆไปได้
อ๋อค่ะ
ตรงกับคำเตือนในตำนานเป๊ะเลยครับ เรื่องไฟที่อาจแผดเผาได้ ทางแก้ก็คือการเรียนรู้ที่จะใช้ปัญญาญาณอย่างอ่อนน้อมมากขึ้น รับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แล้วก็ไม่ตัดสินคนอื่นง่าย ๆ ครับ
เหมือนเป็นการเดินทางเพื่อเปลี่ยนความเชื่อมั่นให้กลายเป็นปัญญาที่แท้จริงนะคะ
ใช่ครับใช่เลย
แล้วเส้นทางจิตวิญญาณที่สอดคล้องกับราศีธนูล่ะคะ พอจะแนะนำได้ไหม
อันนี้จะสัมพันธ์กับญาณโยคะครับ คือการเข้าถึงปัญญาผ่านการศึกษา การพิจารณาไตร่ตรอง การหาความรู้แล้วก็ประสบการณ์ตรง เหมือนนักปราชญ์หรือนักเดินทางที่เรียนรู้จากโลกกว้างนั่นเองครับ
อ๋อ ญาณโยคะ เข้าใจแล้วค่ะ ต่อมาที่ดาวพฤหัสบดีในราศีมีนบ้างนะคะ ราศีนี้ก็เป็นบ้านของดาวพฤหัสบดีเหมือนกัน แต่เป็นธาตุน้ำ พลังงานจะออกมาต่างจากราศีธนูยังไงบ้างคะ
หรือ empathy จินตนาการ ความเมตตา การเสียสละ แล้วก็ความศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสัญชาตญาณที่ลึกซึ้งมาก เชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้คนและสรรพสิ่งได้ง่าย มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะช่วยเหลือ เยียวยา ปลอบประโลม เหมือนผู้เยียวยาหรือนักฝันในตำนานที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ
ฟังดูเป็นคนที่อบอุ่นใจดีมากๆเลยนะคะ แบบนี้มักจะเป็นศิลปิน นักดนตรี ผู้ให้คำปรึกษา หรือคนที่ทำงานด้านจิตวิญญาณหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่จะดึงดูดไปทางนั้น เพราะมีความสามารถพิเศษในการเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็โลกที่จับต้องไม่ได้ แต่ความท้าทายก็มีเช่นกันนะครับ คือการที่ธาตุน้ำกับดาวพฤหัสที่ขยายตัวเนี่ย อาจทำให้ขอบเขตมันไม่ชัดเจน จมอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกได้ง่าย มีแนวโน้มที่จะหลีกหนีความจริงที่มันเจ็บปวด หรือบางทีก็มองโลกในแง่ดีจนไม่ระวังตัว อาจจะสับสนหรือถูกชักจูงได้ง่ายเหมือนกัน ตรงกับคำเตือนเรื่องน้ำที่อาจทำให้จมได้นั่นแหละครับ
อืม แล้วทางแก้หรือการพัฒนาสำหรับดาวพฤหัสบดีในราศีมีนคืออะไรคะ จะรักษาสมดุลระหว่างความเมตตาที่มากมายกับความชัดเจนได้อย่างไรคะ
นี่เป็นคำถามสำคัญเลยครับ การพัฒนาคือการเรียนรู้ที่จะหยั่งรากตัวเองให้อยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น ฝึกฝนวินัย ความชัดเจน ควบคู่ไปกับการรักษาความเมตตาเอาไว้ เหมือนเราสร้างตลิ่งให้แม่น้ำแห่งความเมตตา ให้มันไหลไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ท่วมท้นจนเกิดความเสียหาย
โอ้ เห็นภาพเลยค่ะ
ส่วนเส้นทางจิตวิญญาณที่สอดคล้องก็คือภักติโยคะครับ คือการเข้าถึงปัญญาผ่านความรัก ความศรัทธา การอุทิศตน การยอมจำนนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออุดมคติอันสูงส่ง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการเรียนรู้ที่จะรักอย่างมีปัญญานั่นเองนะคะ ทีนี้มาถึงราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ดาวพฤหัสบดีในราศีกุม คุมบะ ราศีนี้เป็นธาตุลม แล้วก็เป็นบ้านของดาวเสาร์ แต่ดาวพฤหัสก็มีบทบาทสำคัญ อย่างที่เราเกริ่นไปในตำนานเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แม้ดาวเสาร์จะเป็นเจ้าเรือนหลัก แต่ดาวพฤหัสบดีในราศีกุม จะให้วิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ให้อุดมการณ์เพื่อส่วนรวมเข้ามาเสริมพลังของดาวเสาร์ซึ่งเน้นเรื่องโครงสร้าง ความเป็นจริง การทำงานหนัก ผลลัพธ์คือการผสมผสานที่เอ่อน่าสนใจมากๆครับ
ผสมผสานกันยังไงคะ ระหว่างดาวพฤหัสบดีที่ดูจะมองโลกในแง่ดี ขยายตัว กับดาวเสาร์ที่ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกันเลย คือเรื่องของข้อจำกัดความเป็นจริง
มันเป็นการผสมผสานกันระหว่าง อุดมคติของพฤหัสบดี กับความเป็นจริงของเสาร์ครับ คนที่ได้รับอิทธิพลตรงนี้ มักจะเป็นนักปฏิรูป นักคิด นักวิทยาศาสตร์ หรือนักกิจกรรมทางสังคม คือมีความฝันอยากเห็นโลกที่ดีขึ้น อันนี้อิทธิพลพฤหัสบดี แต่ก็เข้าใจข้อจำกัดและโครงสร้างของสังคมด้วย อันนี้อิทธิพลเสาร์ทำให้สามารถวางแผนและก็ลงมือทำการเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นจริงได้อย่างเป็นระบบ มีเหตุผล และก็มองประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ไม่ใช่แค่ฝันกลางวันล้มๆแล้งๆครับ
อ๋อ เหมือนการเอาความฝันมาทำให้เป็นจริงได้ด้วยการวางแผนและลงมือทำอย่างอดทน
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย แต่ความท้าทายก็คือการรักษาสมดุลระหว่างสองพลังงานนี้นะครับ บางครั้งอุดมการณ์ที่สูงส่งของพฤหัสบดี อาจจะขัดแย้งกับความเป็นจริงที่ดาวเสาร์นำเสนอทำให้รู้สึกคับข้องใจ หรือมองว่าโลกนี้มันช่างไม่สมบูรณ์แบบเอาซะเลย หรือบางทีอาจจะดูเย็นชายึดติดกับหลักการมากไปหน่อย
ค่ะ
การพัฒนาคือการเรียนรู้ที่จะผสานศรัทธาเข้ากับเหตุผล แรงบันดาลใจเข้ากับวินัย แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจเข้ากับความยุติธรรม ตรงกับคำเตือนเรื่องลมที่อาจกลายเป็นพายุได้นั่นแหละครับ
แล้วเส้นทางจิตวิญญาณของราศีกุมล่ะคะ
สัมพันธ์กับกรรมโยคะครับ คือการเข้าถึงปัญญาผ่านการกระทำ การรับใช้สังคมโดยไม่หวังผลตอบแทน การใช้ความรู้ความสามารถเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวม เป็นการแสดงออกถึงปัญญาในภาคปฏิบัติจริง ๆ ครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า ปัญญาของดาวพฤหัสเนี่ยถึงแม้จะเป็นพลังงานเดียวกัน แต่พอแสดงออกผ่านธาตุผ่านราศีที่ต่างกัน ก็มีรูปแบบที่โดดเด่นแตกต่างกันไปจริง ๆ ทั้งการแสวงหาความจริงด้วยไฟในราศีธนู ความเมตตาที่โอบอุ้มด้วยน้ำในราศีมีน แล้วก็การรับใช้สังคมด้วยลมแห่งเหตุผลในราศีกุม เหมือนแสงเดียวกันส่องผ่านปริซึมที่ต่างกัน ก็ให้สีสันที่ต่างกันไปเลยนะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ และสิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำก็คือ ไม่ว่าดาวพฤหัสบดีจะแสดงออกในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ แก่นแท้ของท่านคือ การส่งเสริมการเติบโต การขยายตัวของจิตสำนึก ความเมตตาคุณธรรม และความเข้าใจในสัจธรรม เป็นพลังที่ผลักดันให้เราพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเสมอ ทั้งในทางโลกและทางธรรมครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นี้ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ดิฉันมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูค่ะ ลองพิจารณาดูว่าพลังงานทั้ง สาม รูปแบบนี้ คือการแสวงหาความรู้แบบราศีธนู การบ่มเพาะความเมตตาแบบราศีมีน และการรับใช้ส่วนรวมแบบราศีกุมภา มันปรากฏอยู่ในชีวิตของเราแต่ละคนอย่างไรบ้างคะ คือไม่ว่าเราจะเกิดราศีไหนก็ตาม เราอาจจะมีส่วนผสมของพลังงานเหล่านี้อยู่ในตัวไม่มากก็น้อย แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างปัญญาทั้ง สาม ด้านนี้ในชีวิตของเราได้อย่างไร
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ชวนคิดต่อเลย เพราะจริง ๆ แล้วการสำรวจที่เราคุยกันวันนี้ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ของความลึกซึ้งในโหราศาสตร์พระเวท ยังมีรายละเอียด มีแง่มุมอื่น ๆ อีกมากมายที่น่าศึกษาค้นคว้าต่อครับ
แน่นอนเลยค่ะ และสำหรับท่านที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลเชิงลึก ในดวงชะตาของตัวเองตามหลักโหราศาสตร์พระเวทอินเดียนะคะ เพื่อทำความเข้าใจตนเองหรือใช้เป็นแนวทางในการแก้ปัญหา วางแผนพัฒนาชีวิตให้ถูกต้องดีงามตามหลักธรรมะ คือเป็นแบบไม่ใช่งมงายนะคะ สามารถติดต่อจองคิวปรึกษากับอาจารย์เดวีอาสนะได้โดยตรงเลยค่ะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโทรอาสนะ ดอท คอม นะคะ สะกด A S T R O A S A N A ดอท คอม ค่ะ
ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ